โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผม TOFFY GVR กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Happy Hog Happy คนเลี้ยงหมูกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ผสมหาหมูพื้นแดงนะผมเป็นหมู ยูนิคอร์นพื้นแดงนะครับผม นี่ครับ แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวเรา นี่ผสมไปเลยครับผม อันนี้เป็น ID ไก่นะผม แล้วก็เราจะมาลองสูตรกันนะผม เป็นสูตรเบอร์เกอร์นะ โอเคขั้นตอนแรกเราก็เดี๋ยว ผสมมาได้ไหม เราก็ซื้อยีนนะผม เอ้ย กดผิด ยีน Y ครับ ปั๊บ เข้าไป นี่ ยีน Y ผสมเข้ายีน Y ก่อนครับ นี่ แล้วก็บำรุงครับ แล้วก็ให้เบอร์เกอร์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ให้เบอร์เกอร์ดูนะผมว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะ ใช้สูตรแบบไม่ต้องใช้เบอร์เกอร์นะ โอเค นี่ ปึ๊บ เป็นไง นี่ครับผมมาแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ ยูนิคอร์นกรอบแดงครับผม โอ้ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันว่าต้องให้เบอร์เกอร์หรือไม่ให้เบอร์เกอร์นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม บ๊ายบายครับ